สวัสดีครับ เพิ่งไปดูเรื่องเสือมา ผมบอกตรงว่าดูเรื่องนี้จบนะ คิดถึงหนังอินเดีย คิดถึงยังไงหนึ่งเลยความยาวของหนังโอ้โหหนังเรื่องนี้ยาว เป็นหนังไทยที่2 ชั่วโมง 20 ถึง 30 นาทีมั้ง ยาวแล้วก็ อารมณ์นี่เหมือนดูหนังอินเดีย ดูเหมือนยังไง slow motion แบบ เอาเท่ แอคชั่นเท่ๆ แอคชั่นมันๆเวอร์เวอร์ ไปดูหนังอินเดียเลยบอกตรงดูหนังแอคชั่นอินเดียนะ เราจะคิดถึงเสือเลย บอกตรงเสือเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ดูหนังอินเดียแล้วคิดถึงเสือดูหนังเสือแล้วไปคิดถึงหนังอินเดียที่เราเคยดูหลายๆเรื่อง เหมือนคุณโขมก้องเกียรติแกได้อิทธิพลไหมผมว่า น่าจะผ่านตาหนังอินเดียมาเยอะๆแล้วก็ จับมาทำเหมือนคล้ายๆงั้น อารมณ์เป็นหนังแฟนตาซี แอคชั่นเวอร์ ฮา ไร้ตรรกะ ดูยังไงก็ อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ ในหนังแอคชั่น Fast and Furious เนี่ย มาอยู่ในหนังเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นใครจะมาดูเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ ตอนที่ดูเนี่ยมีคำถามเยอะเลยแหละเอ้ยตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกนี่มันไม่ใช่ เยอะมีคำถามเยอะแต่ ถ้าเราตัดเรื่องพวกนี้ไป เราดู Fast มาแล้วความเป็นไปไม่ได้ เราให้คิดว่ามันเป็นหนังเพื่อความบันเทิง หนังเรื่องนี้ตอบโจทย์ชัดเจนเลย บันเทิง ล้วนๆบันเทิงมากๆโหดมันฮาแฟนตาซี มีสยองด้วยนะ มีฉากสยองสยอง รุนแรง แต่รุนแรงแบบ คนดูได้อะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะ ให้เรทอะไรนะแต่ว่าเห็นเด็กเข้าไปดูเขาก็ไม่ว่าอะไร ที่แรกนึกว่าเฮ้ยเด็กพวกนี้มาดู อะไรล่ะวันนี้มีเรื่องไอ้นี่ด้วย ชินจัง แต่เด็กส่วนใหญ่เข้าไปดูชินจังแหละแต่มีอยู่ 2-3 คนเข้ามาเฮ้ยผมดูมาตามพ่อเขาบอก พ่ออยากดูเสือ สนุก ผมบอกตรงเลยเรื่องนี้ ไม่ผิดหวังสำหรับคนที่ชอบหนังแอคชั่น นะ แต่ มันเป็น เขาบอกว่ามันเป็น ภาค ก่อนขุนพันธ์ 2 3 1 2 3แต่อยู่ในจักรวาลเดียวกัน เสือพวกนี้ อยู่ในจักรวาลเดียวกันเปลี่ยนแค่คุณเวีย แต่ก่อนเป็นผู้พันเบิร์ดที่เป็นเสือฝ้าย นะแต่เรารู้แล้วว่าจุดจบของเสือฝ้ายคือเสียชีวิตเพราะขุนพันธ์ใช่ไหมในภาคสุดท้ายในภาค3 แต่เรื่องนี้เสือพวกนี้เป็นพระเอกนะครับ แต่ว่าผู้ร้ายเนี่ยกลับเป็น รัฐบาล นะส่วนใหญ่ก็เหมือน จะล้อการเมืองนิดๆผมว่า เพราะว่า คนมอง สมัยก่อน รัฐบาลมักจะเป็นแบบผู้ร้าย เอายึดสื่อ แล้วก็ คือสื่อต้องมาเอาใจอะว่าเฮ้ยหนังสือพิมพ์ผมจะทำอย่างนี้นะจะอวยคุณอย่างนี้นะ หนังสือพิมพ์เราจะลงหัวข่าวแบบนี้นะเพื่อให้รัฐบาลนี้นะ คิดถึงสมัย16 14 ตุลาเลย14 ตุลาหรือ14 ตุลาสมัย19กับ16อะ เพราะว่าสื่อยึดเนี่ยทำให้เป็นโฆษณาชวนเชื่อ ให้กับประชาชนประชาชนก็เชื่อหมดเลย ทั้งที่รัฐเนี่ย เหมือนเรื่องนี้มาตีแผ่เลย ว่ารัฐทำยังไงสมัยนั้น แล้วประชาชนก็เชื่อไป แต่คนที่คลุกคลีกับเสือจริงๆ เขากลับไปเชียร์เสือ เพราะฉะนั้นเสือสมัยนั้นมันจึงเยอะ เยอะเพราะ เขาคลุกคลีกับเสือเสือ จัดการกับพวก ที่มันไม่ดี แล้วก็มาเอาใจ ประชาชนมากกว่า รัฐบาลอีก นะ เรื่องนี้มันเหมือนกับ คิดถึงสมัย จอมพลถนอมจอมพลประภาสเลยนะ จอมพลปอะไรพวกนี้สมัยนั้น3 ป ดูไปด้วยนี่คิดไปด้วยเลย นะ แต่เพียงแต่ชื่อเขาให้เป็นแบบ ท่านจอมพลเลิศ ชื่อว่าเลิศ ท่าทางนี่กวนตีนมาก ผมไม่นึกว่าคนนี้ความจริงหน้าตาเขาไม่น่าจะเป็นคนใจดีนะสมัยแต่ก่อนเนี่ยเราเห็นแสดง แต่มาเรื่องนี้โอ้โห แค่ ความจริงไม่ต้องทำท่าก็ได้น่าจะนิ่งๆนะแต่นี่ทำท่าแบบโอ้โหโก้เห็นแล้วกวนตีนชิบหายเลย นะเพราะนั้นเราเห็นแล้ว ผู้ร้ายชัดๆ แต่ก็ ดูไปเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันล้มได้สบายเลยนะ ในความคิดผมนะ ไอ้ จอมพลเลิศเนี่ยที่เป็นนายกเลยเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นนายกเลย ปกครองประเทศเลย และทำไม คนที่เป็นลูกน้องเลยอะไรเนี่ย ทั้งที่โดนมัน พูดจาไม่ดีเลย ล้มมันเลยคนเดียวจบเลย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ล้ม ไม่ยิงทิ้งกันสิ้นเรื่อง ทั้งที่มีวิชาอาคมขนาดนั้น แต่กลับยอมให้เขาพูดอย่างนั้นอยู่ได้ ทั้งที่ตัวเองเก่งขนาดนั้น อันนี้ผมไม่เข้าใจ บทของ ประสานหรือเปล่า นะ ไอ้วิชาอาคมอีกคนหนึ่งนะ รองนะรู้สึกเป็นรองประสาน มัน เก่งมากเลยนะคนนี้บอกตรงว่าดูไปดูมาเฮ้ยเป็นตัวร้ายหลักเลย ที่เสือทั้งสี่จะมาจัดการ นะ และเรื่องนี้นะฝังระเบิด ตอนจบนะ พวกลูกน้องทุกคนโดนระเบิดหมดยกเว้นพระเอก ระเบิดทีๆเนี่ย ตีกันล้มอย่างเงี้ยไม่โดน ทุกคนโดน ตีกันไปตีกันมาโอ้โหมันจะเป็นไปได้เหรอที่จะไม่เหยียบเลย นี่คือตรรกะที่เราบอกว่าเฮ้ยยังไงเราก็ ต้องเอ๊ะ แต่ เมื่อมันเป็นพระเอกมันก็ต้องอ่ะให้ผ่านไป แอคชั่นสุดท้ายยาวนานมาก นะยาวนานแต่ก็มันจน มันนานจนเบื่อบางทีผมว่าหรอนะ คือมันมีหลายกักเกิน ไปกักนี้ศพ ตายหมดให้ฟื้นขึ้นมา จัดการอีกตายอีกฟื้นขึ้นมาอีก มันหลายกักเกินรู้ว่าเขาอยากให้รู้ว่าเฮ้ยคนนี้มันเก่งขนาดไหนที่เสือต้องไปดวลที่สี่เสือต้องไปดวล นะ ประสานนะชื่อรองท่านรองหรือเปล่า นะถ้าผิดก็ขออภัยจำไม่ได้ นะแต่จอมพลเลิศเนี่ย ผู้ร้ายตัวจริงแทนที่เราจะเห็นแบบ ฉากที่โดนเนี่ยกลับมาทำแบบ ให้เป็นจุดจบที่มันแบบ ไม่มันพูดง่ายๆน่าจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้ตอนจบนะอันนี้คือข้อติของผมนะ แต่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบนี่ ถ้าใครชอบหนังแอคชั่นนะดูจนเบื่อเลยแหละ แอคชั่นจนเบื่อผมบอกตรง เรื่อยๆแต่ซีนแอคชั่นเนี่ยมันค่อนข้างจะ คาถาอาคมนะ มันค่อนข้างจะน่าเบื่อบางทีมันเราเห็นบ่อยๆนะมันก็เอ๊ะ มีคาถาอาคมอย่างเงี้ยทำไมไม่ใช้บางทีนะ โดนตีโดนต่อยอยู่ได้อย่าง เสือดำเนี่ย มีปืน3กระบอกเต็มเลย เต็มเอวเนี่ยทั้งลูกปืนกระสุนเลย แต่เวลาสู้ใช้กำปั้น รู้ว่าเขามีอาคมเรื่องหมัดหนักๆหมัดยักษ์หมัด อะไรสักอย่าง แต่ ปืนมีทำไมไม่ยิง วิ่งเข้ามายิงสักกระสินเรื่อง ไอ้ลูกน้องก็เหมือนกันแต่ละคนมีปืนมีอะไรแต่ว่าไม่ยิงครับ เข้ามาสู้เขา รู้ว่าจะโชว์ฉากแอคชั่นแต่มันตะกะมัน เสือนะ เขาจะไม่ ไม่เน้นยิงจัดการให้ตายไม่ใช่เหรอนะอันนี้คือ ที่เรารู้สึก กระสุนคด ของเสือใบ คุณเป้อารักษ์ อันนี้ก็โอ้โห บางครั้งเนี่ย เหมือนมีข้อแม้ว่า มีฉากหนึ่งที่ มเหสวนของ มาริโอบอกว่า กระสุนคดเนี่ย มันจะพลาดเป้า ถ้าตัวของเสือใบมองไม่เห็น เป้าหมาย เราก็บอกเฮ้ยเสือใบนี่ต้องเห็นเป้าหมายชัดๆมันถึงจะได้เป้าหมายมันถึงจะชัดมันถึงจะเข้าเป้าคือมันจะเลี้ยวไปหาเลย แต่ พอเราดู ไอ้พวกที่วิ่งขึ้นมาตามตึกอยู่บันไดไอ้นี่อยู่ห้องโถง ชั้นบนสุด พวกนั้นวิ่งตามตึกอยู่บันได ทำไมเวลามันยิงมันลัดเลาะไปตามบันไดได้วะทั้งที่มันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นเป้าหมายแต่มันเลาะไปยิงเฉยเลย อยู่ตามเสาตามมุมตามอะไร ลัดเลาะไปชั้นหนึ่งชั้นสอง ยิงได้เฉย อะไรวะ เพิ่งอธิบายฉากที่แล้วฉากนี้มันล้มล้างซะแล้ว เนี่ยบางทีมันก็เอ๊ะเขาลืมหรือเปล่าวะ แต่ก็ถ้าเอามันก็ไม่คิดมาก แต่ว่าเราเห็นเอาเฮ้ย ฉากต่อมาเลยนะนั่น เพิ่งอธิบายไปเมื่อสักครู่ มเหสวนอม พระอะไรอะอมไว้แล้วก็สามารถ ยิงไม่เข้า กระสุนก็จะตกอยู่ข้างหน้า แต่ละคนเสือดำนี่เอาเสือมเหสวนมาบังเลย เวลากระสุนเข้ามาเนี่ย มัน บางทีเราก็มีตะกะ ยิงไม่เข้า แล้วมันเวลา เรา มันจะไม่หลุดเลยเหรออมไว้ตลอด น้ำลาย มันจะไม่ไหลออกมาตลอดเหรอ เวลาวิ่งเวลาอะไรมันจะไม่เผลอบ้างเหรอ นะแต่เขาคาบไว้แล้วก็มีสร้อย คอห้อยนะ มันไม่หลุดอยู่แล้วแต่ว่าเฮ้ยมันจะน้ำลายไหลหรืออะไรเวลาคนเราอ้าปากอมอะไรนานๆนะ แล้วก็มีอะไร ลอดออกมามันจะรู้สึกได้ อ่ะอันนี้ตัดไปเป็น เสือใบ เสือใบไปแล้วเสือฝ้ายของเวีย ยิงลูกซอง ลูกซองมันยิงได้สักกี่นัด อันนี้ยิงกับคนเป็น คน 30-40 คนมั้ง ยิงอยู่นั่นไม่นั่นสักทีหักปุ๊บจะยัดใส่กระสุนยังไงวะ กระสุนอยู่รู้ว่ามันอยู่ตามตัวตามอะไรแต่ว่าเอ๊ะ มันจะใส่ได้เร็วกว่านี้ปั๊บปั๊บยิงปั๊บปั๊บยิง เฮ้ยมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ บางทีก็เอ๊ะตลอด ในความสามารถแต่ถ้าเอาคิดว่าเป็นหนัง ก็ไม่เป็นไร อย่างเสือใบ ยิงกระสุนนี่ กระสุนลูกโม่6นัดยิงทั้งเรื่อง รู้ว่าเวลาเปลี่ยนกระสุนมาเสียบจึ๊บปั๊บ มันจะ ตลอดเหรอมันจะมีให้ตลอดเหรอ อันนี้ที่เราเอ๊ะ แต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยเอามัน ข้ามไป สนุกเรื่องนี้ดราม่า ก็มีบ้างเรื่องของรสลินนะเรื่องของนางเอกของเรื่อง ผู้หญิงคนเดียวเลยเรื่องนี้ที่เด่นๆอีกตัวหนึ่ง ที่เป็นลินดาแต่ว่า มาน้อยเกิน ไปเน้นเรื่องรสลิน รสลินนี่บทเยอะ นะ บทเยอะเป็นเหมือนเป็นตัวพาเรื่องเลยแหละพาเสือแต่ละตัวมาหากัน นะ บทของเสือดำนี่ เราเห็นในภาค3ภาค2 3หรือเปล่า เราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยเขา เดือดดุ ไม่ยิ้มไม่เล่นโหด แต่ภาคนี้เป็นเสือซื่อบื้อครับ เราโอเคเราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นภาคก่อนหน้านะ ก่อนที่เราจะเจอก่อนที่มันดุ มันอาจจะมาแบบนี้ก็ได้ เขาเห็นที่มา เฮ้ยแต่ว่าตอนภาคนั้นรู้สึกว่าเขาฆ่าเมียฆ่าอะไรไม่ใช่เหรอ ฆ่าเมียแล้วดุหรือว่าเขามาทำช่วงที่ ก่อนที่มันจะไปดุ อันนี้เป็นแบบโง่ๆซื่อๆซื่อบื้อ ยังไงไม่รู้ แต่ตอนจบ กลายเป็นเสือดำแบบที่เราเห็น นะเหมือนมันจะเป็นอย่างนั้นไป สามเสือ เราดูในตัวอย่างเหมือนเวียเสือฝ้าย จะไปอยู่กับ พวกนักการเมืองนะอยู่กับนายก ดูกับจอมพลเลิศ แต่สุดท้ายมันเป็นแค่แผน นี่เป็นแค่ แผนการที่จะ ชิงอะไรสักอย่างเขา นะลองไปดู แล้วก็มาร่วมมือกันกำจัด นะเพราะว่าจอมพลเลิศที่ฉลาด แค่จะคุณจะแฝงจะอะไรเข้ามาเนี่ยยาก นะก็มีเหตุผลของเขา ในการนำเสนอเนื้อเรื่องผมว่าเรื่องนี้เนื้อเรื่องได้เลย ตัวละครเยอะแต่กระจายได้ดี กระจายได้ครบถ้วน แม้แต่หลวงประสานเอง รองผมไม่ใช่รองประสานหลวงประสาน ซึ่งมันเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องของจอมพลเลิศ ก็มีที่มาที่ไป นะครับมีที่มาที่ไป เราเห็นแล้วโอ้โหแต่คนนี้เก่งมากรู้ว่ามันเก่งเพราะอะไร เขาก็พูดให้ฟัง แรกๆประมาณชั่วโมงครึ่งนี่ไม่ได้มีบทบาทเลย มีแค่เป็นอยู่เบื้องหลังไม่แต่พอหลังจากนั้นมาโอ้โหเราเห็นเขาเปิดตัวแล้วนี่ อลังการความเก่ง และที่มาที่ไปนี่ ชัดเจน เหมือนไม่ทิ้งอ่ะถึงบท ถึงแต่ละตัวจะมีตัวละครเยอะแยะแต่มันไม่ทิ้ง นะกระจายตัวละครได้ดีมาก นั่นคือทำให้หนังมันยาวผมว่า เป็นที่มาว่าหนังทำไมถึงยาวขนาดนี้ เพราะมันต้องกระจายไงนะ แต่ก็ถือว่าโอเคสนุก เราดูแล้ว happy กับตอนนั้น อาจจะน่าเบื่อฉากแอคชั่นยาวๆก็ได้ สำหรับคนที่ดูแล้วมันซ้ำซาก เราอาจจะเบื่อ แต่สำหรับผมแล้ว ดูได้ ถามว่าเข้ากับคนทุกคนไหม ผมว่าได้ทุกเพศทุกวัย หนังเรื่องนี้ ผมว่า เป็นหนัง100 ล้านชัวร์ๆ เพราะว่ามันนี่แหละหนังสำหรับคนทั่วไปเลย แอคชั่นมันตลกโปกฮาไม่ต้องสนใจตรรกะศาสตร์หนังเลย คิดถึง Fast นั่นแหละอ่ะคิดถึงหนังอินเดีย หนังแอคชั่นแบบอินเดีย เวอร์เวอร์เท่ slow motion โน่นนี่นั่น แอคชั่นตลก หนังอินเดียเราเห็นแอคชั่นมันเป็นงั้นน่ะตลกแบบนั้นเลย นะสำหรับเสือ ถ้าให้คะแนนเรื่องนี้ผมให้8 เต็ม 10หักอะไร หักจากเรื่องที่มัน ยาวแหละ ผมว่าตัดออกได้หลายๆฉากนะ มันจะทำให้กระชับอย่างเช่นแอคชั่น ที่มันเยอะๆเนี่ย ตัดออกก็ได้เพราะบางทีมันซ้ำอย่างฉากสุดท้ายนี่ผมว่าเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง ยิงกันอยู่นั่นแหละ ตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้น2 ครั้งพอไหม อันนี้เอา3 ครั้ง นั่นแหละมันแอคชั่นมันยาวแล้วก็บางที พอเราดูไปมันก็มันอยู่แรกๆแต่ว่าเอ๊ะมันยาวมันนานเกินนะมันเริ่มไม่มันแล้ว ทีนี้อะไรอีกอันหนึ่ง เนื้อเรื่อง ตัวร้ายหลักอ่ะ เป็นนายกอ่ะ มันร้าย ทำไมคนถึง กลัวขนาดนั้น มันน่าจะมีความเก่งเหมือนกับเสือมีอาคมมีอะไรไหม ถึงได้เอาเสือเอาอะไรมาอยู่ด้วยได้ ทำไมคนถึงกลัว ผมนึกว่าเฮ้ยตอนจบมันจะต้องมีคาถาอาคมอะไร ถึงเอาหลวงประสานอยู่ได้ หลวงประสานโคตรเก่งเลย หรือว่าพอเราเห็นเฮ้ยหลวงประสานหลอกใช้มันหรือเปล่าวะ หรือความจริงแล้วหลวงประสานนี่แหละคือตัวจริงแต่ไม่ใช่มันไม่เป็นอย่างนั้น ว่าหลวงประสานเก่งขนาดนั้นแต่มารับใช้ จอมพลเลิศซึ่ง ไม่ ผมดูไม่เก่ง หรือเขาอาจจะบารมีจากการเป็นนายพลจอมพลหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะเพราะฉะนั้น8 เต็ม 10จากฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิง คุณคิดเห็นอย่างไร ไปดูแล้วให้คะแนนเท่าไหร่ ถือว่าเป็นหนัง100 ล้านได้ไหมผมว่าอาจจะถึง150 ถึง 200 ล้าน อยู่ช่วงนี้แต่ไม่น่าจะเกิน200นะแต่ว่าหนังมันเข้าถึงทุกเพศทุกวัย คิดยังไงคอมเมนต์บอกกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ